อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม
Our so-called leaders prostituted us to the West, destroyed our culture, our economies,
Call of Duty สี่ Modern Warfare นะครับ หลังจากที่การตายของลูก
our honor.
ลูกของซาคาเอฟนะ
Our blood has been spilled on our soil.
ครับ ทำให้คน เป็นพ่อนั้น เหมือนจะแค้นใจเป็น อย่างมากเลยนะ
My blood on their hands.
ผมจริงๆแล้วเขาพวกเขาไม่ได้ฆ่านะเขา ฆ่าตัวตายเขาฆ่าตัวตายเองนะ
They are the invaders. All U S and British forces will leave Russia immediately
คนเป็น พ่อนี่ก็เหมือนจะมีโรงงานนิวเคลียร์อยู่ด้วยนะเนี่ย
or suffer the consequences.
เหมือนเตรียมที่จะทำอะไรบางอย่างแล้วแหละ
Recognize the world tomorrow. Green light to Halo. Charlie team
โอเคเดี๋ยวเราจะต้องบุกไปที่โรงงานนิวเคลียร์นะ
Bravo team stay tight. Go!
ด่าน Ultimatum วันที่หกเวลา หกนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับที่เทือกเขาแอตเล่ประเทศรัสเซีย
Where's Griggs? No idea, sir.
อ้าวอยู่ดีๆ
Bravo six, Griggs just activated his emergency transponder.
อยู่ดีๆกิ กส์หายไปไหนอะ
He's half a click to your southwest.
กิกได้เปิด
Over.
We're on our way.
transponder ไว้นะ
Bravo six out.
คือเหมือนมันจะเหมือนเป็นแบบเครื่องติดตามนั่นเอง
Let's go.
เดี๋ยวเราไปตามหากริกส์กันก่อนนะ ลงผิดจุด <laughs> โถกิกส์เอ้ย
Contact front. Enemy vehicle. Tango down.
มีศัตรูมาต้อนรับเฉยเลย
Move.
เดี๋ยวไป ไปกันต่อ
Enemy in sight.
ศัตรูอยู่ข้างหน้า
That's enemy down.
One down. Enemy down.
Enemy down.
โอ้เก็บเรียบเลยอะ <laughs> ฉันฉันก็ได้แค่นั่งดูเก็บเก็บเรียบเลย
That's a kill. Good night.
อ่ะอยู่ไหนอะ มันเก็บเรียบเลยอะ
All clear.
โอเคทั้งหมดเคลียร์แล้วนะ ฉันมาทำอะไรที่นี่
They must have Griggs in one of those houses.
เอกริกน่าจะอยู่ ในบ้าน
There's an entry point through that basement door.
บ้าน แถวๆนี้นะ
We go room to room from there.
เดี๋ยวสำรวจ ก่อน
Keep it quiet, move out.
ค่อยๆสำรวจทีละบ้านนะ โอเคเดินขึ้นไปนะครับ กัปตันกำจัดเองเลย
Got it.
โอเค ไม่อยู่ไหมโอเคไม่มีตรงนี้เคลียร์
Room clear.
โอเค ชั้นล่าง เคลียร์
This floor's clear. Move up to the second.
โอเคขึ้นไปชั้นสองนะครับ มีศัตรูนะ โอ้โหมีมีเพิ่มมีมาเพิ่มด้วย ตายไปซะ
Griggs isn't here.
โอเคไม่เจอกริกส์นะ
Roger that. Regroup on me downstairs. Copy that.
เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนะครับไปรวมคนตรงด้านล่าง
Moving to the next house. Keep it quiet.
เดี๋ยวไปบ้านอีกหลังหนึ่งนะไม่รู้จะเจอหรือเปล่า
So, go take a look.
โอเคโหมี มีอยู่มีอยู่ตรงนี้นะ
The sun's coming up.
สองนาย
We're running out of time.
ตะวันขึ้นมาแล้วนะโอเคเวลาเริ่มมีน้อยแล้ว
Where are the others?
Griggs, six seven eight four five two zero five six.
โอเคสำรวจ
You know, Tavarish,
ไม่มีไม่มี
convention is a nice idea in theory, huh?
Floor clear. Proceed upstairs.
โอเคขึ้นไปชั้นสองดูนะครับ
Trouble and simply answer my question.
โอเคตรงนี้เคลียร์ไม่มี
Griggs, six seven eight.
Looks like this is the place.
Commanding officer.
It's gonna get real busy around here soon.
Get ready to breach.
โอเคเตรียมทำลายประตูนะ
If I was you, I'd get my ass out of here.
Юра, где находка?
Я думал, она у тебя.
Если бы у меня была находка,
Go, go, go.
อืม ไปไปนั่น แหละ
All clear.
อ้าวเจอ กริกแล้ว
So, cut Griggs loose, move.
โอ้ยเกือบโดนพวกทหารลุมขืนใจ
About damn time.
<laughs> โดนมัดไว้ด้วยโอเค แก้มัดก่อน
I was starting to think you guys were gonna leave me behind.
That was my first thought, but your arse had all the C four.
เกือบโดน ขืนใจแล้วมั้งล่ะ <laughs> อัดถั่วดำ
You all right? Yeah, I'm good to go.
Okay, Team One. We got Griggs and we're coming out of building two.
โอเคเดี๋ยวเราก็กลับไปทำภารกิจเดิมนะครับหลังจากที่เราเจอกริกส์แล้วนะ โอเคลงไปลงไป
We need to knock out that tower so the advanced teams can breach the electrified perimeter. Enemy helicopters.
ศัตรูมาโอ้โหฮอฮอมาฮอมา มาสองลำโอเคหมอบไว้นะครับ
Move.
โอเคไปไปกันต่อ
Charlie six, what's your status? Over.
Team two in position at the perimeter. Waiting on you to kill the power. Over.
ดูเหมือนทีมที่
Roger.
สองรอ
So, plant the charges. Go.
กำลังรอที่จะให้เรามาตัดไฟนะ นี้น่าจะเป็นเสาไฟฟ้านะ โอเค ให้เราวาง ซี โฟร์ ไว้นะครับ สองจุด แหม ไอ การไฟฟ้ามึงขึ้นค่าไฟรัวๆ ค่าไฟเดี๋ยวนี้แพงมากเลย กูหมั่นไส้มึงมากเลย
So, do it.
ระเบิดทิ้งไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องใช้ไฟแล้ว บายบาย
Charlie six, the tower's down
กูไม่ต้องจ่ายค่าไฟแล้ว
twenty seconds.
Roger. We're breaching the perimeter. Stand by.
Backup power in ten seconds.
Stand by.
มีพลังมีไฟสำรองด้วยเว้ย
Okay. We're through. Bravo six will wait for you at the rally point. Out.
Roger, Team two. We're on our way. Out. Get that fence up.
โอเค เดี๋ยวเราจะต้องไป เอ่อ regroup กับทีมที่สองนะ ไปรวมทีมกันนั่นเอง ไปแล้ววะ ที่นี่หมาดุ <laughs> อ่านไม่ออก ผมมั่วเอา อ่านภาษารัสเซียไม่ออกแต่มั่วเอา มีฮอมาอีกแล้ว
Enemy helicopters. It's gonna get real busy around here soon.
เหมือนพวกมันรู้หรือเปล่าว่าว่าเรากำลังบุกมาเนี่ย
Gaz, take Soap and the rest and scout through this base.
เอ๊ะเดี๋ยวเรา
Griggs and I will look for an alternate route.
เดี๋ยวเราไปกับแก๊สนะครับ ส่วนอีกคน ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะไปอีกทางหนึ่งนะ เฮ้ย ตรงนี้มีดากูนอฟด้วยเว้ย เอ๊ะ มาเป็น มาไว้สำหรับยิงระยะไกลนะ
Contacts west of us.
ศัตรู
Cover me, I'm reloading.
นี่เนี่ยยิงขา
Target neutralized.
Enemy troops to the southwest.
ไม่
I'm out.
มา
Reloading.
Enemy R P Gs on the rooftops!
มี เฮ้ยระเบิด อาร์ พี จี อยู่บน ไม่ โอเค น่าจะเคลียร์แล้ว
Contacts west of us.
ยิงไหนวะมองไม่เห็นเว้ย Headshot โอ้ฮอมาเว้ย นี่แน่ <laughs> สอยล่วง สอยล่วง นี่แน่รัว
Contacts west of us.
Cover me, I'm reloading.
Headshot ทำไมมาเยอะงี้วะ วางระเบิด
Man down.
เอ้ยระเบิด
Enemy troops to the southwest.
มาเต็มเลย
Target eliminated. Target neutralized.
เคลียร์ยังวะมาเยอะมาก ปุ่ม รถพังประกันไม่จ่ายฉันไม่จ่ายประกันให้นะ โอเคน่าจะเคลียร์หมดแล้วแหละ เสียงเงียบๆขนาดนี้นะ อ่ะ
Heads up, Tango's up front.
อยู่ไหนวะ โอ้เห็นกรรมโถไอ้ เพื่อน
Man down.
All clear.
โอ้เห็นไม่น่าไปฆ่าเพื่อนเนี่ย สวยอีก เจดีนะที่ภารกิจไม่เฟล อาจจะได้เหรียญทรราชยอดเยี่ยม โอเคไปเดี๋ยวตามไปตรงนี้นะ ชั้นสอง ไปด้านล่างดีกว่าไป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 
Cover me. Enemy contact southeast of us.
เฮ้ยระเบิด
Man down.
นี่แน่ อุ๊ยเอาแก๊สแก๊สแก๊ส
Heads up, Tango's up front.
Tango down.
โอเค หอคอย หมดยัง หมดแล้วนะ ไป แหมเอ้ยทิ้งระเบิดทิ้ง อุ้ย โอ้โห หน้าดำหมด ไป
Heads up! Watch those R P Gs on the rooftops!
มีจรวดอยู่
Man down.
มีจรวดอยู่บนดาดฟ้าด้วย อุ้ย โอ้โห จรวด
Target neutralized. Enemy troops to the southwest. Man down.
เฮ้ย หมามา เสียงหมา หมา
Tango down.
เฮ้ย ระเบิด โอเค เกือบไปแล้ว ไป
Contacts west of us.
โอเค บุก บุก บุกเข้าไป บุกไป โอเค ตรงนี้ไม่มี ระเบิดไป ปุ้ม โอเค เคลียร์ไหม เคลียร์
Bravo six, be advised. Trucks packed with shooters are headed your way.
เฮ้ย รถมา นี่เนี่ย ระเบิดไป
Contacts northwest.
นี่เนี่ย ระเบิดไป ระเบิดไป นี่เนี่ย นี่เนี่ยระเบิดแสง
Hostile neutralized.
นี่ระเบิดแสง <laughs> แสบไหมล่ะ อ่ะ ระเบิดแสงไป <laughs> แสบ ไปแสบตาไปเลย เฮ้ย เออ ระเบิดแสงปะ นั่นแหละ
Changing mag.
หมดหรือยัง เคลียร์ไหมเคลียร์ โอเคเคลียร์แล้ว
Bravo six, Sniper Team two, coming out of the tree line to the south.
ดูเหมือนว่าทีมที่สองมาแล้วนะ
Hold your fire. It's one of the American sniper teams.
Good to see you guys made it. We'll give you sniper cover once you're inside the perimeter.
Uh, we got a problem here.
โอ้ตายห่าแล้ว โอ้โห
We have a missile launch. I repeat, we have a missile.
มาเล่น ยิงจรวด
There's another one.
สองลูกเลย
Delta one X-ray.
ตายห่าแล้ว
Two missiles in the air.
โอ้โห
Over.
มิสไซล์สองลูก
Uh, roger, Bravo six. Our satellites are tracking them now. Get your team inside the facility and retake the launch control center. We're working on getting the abort codes from the Russians at this time. Out.
Roger that. It's on now, Captain.
โอ้โห ย่ำแย่แล้วตอนนี้ ตอนนี้มิสไซล์ถูกยิงไปแล้วสองลูกนะ โอ้โห มีหัวรบนิวเคลียร์อีกหกลูกข้างในด้วย ถ้าโดนตามจุดต่างๆที่ระบุไว้นี่ก็เสียชีวิตหลายสิบ หลายสิบล้านคนเลยอ่ะโอ้โห
Bravo six, we're still working with the Russians to get the launch codes.
ด่าน All In
We should have them shortly.
วันที่ หก เวลาเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ
Keep moving. Out.
เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปในที่โรงงาน โรงงานผลิตนิวเคลียร์นะ
Bravo six, Sniper Team two is now in position. We'll give you sniper cover and recon from where we are, over.
Copy! Keep us posted. Out!
อ้าวหอร่วงเว้ย
This is Sniper Team two. You got hostiles and light armor coming to you from the north. Suggest you get some C four out there and find some heavy weapons, over.
กด คิว อุ้ย ปาระเบิดควันนะครับ โอ้ยมีรถถังด้วย ปาระเบิดควันเข้าไป เดี๋ยวต้องใช้ ซี โฟร์ นะครับ
Plant some C four on that armor!
ใจเย็นเลยใจเย็น โอเคเดี๋ยวเราใช้ ซี โฟร์ นะครับ แปะไปที่ด้านหลังนะ อะไรอะ จากนั้นเนอระเบิดเรียบร้อย
Bravo six, this is Command. Give me a sit rep, over.
We're inside the perimeter, approaching the gates to the silos. Out!
วัน นี่มันเล่น อาร์ พี จี เลยอะ
We're gonna need some more ground support, sir.
Already got it covered, Griggs.
นี่แน่เอาระเบิดไป นี่แน่เอาระเบิดมือไป อุ้ย มา มากันเยอะมากเลย อ๋อ โอ้โห โอเค น่าจะเคลียร์หมดแล้ว
Charges set! Get back! Get back! Fire in the hole!
Through the gate, let's go!
อ๋อ โอเค บุกเข้าไปเลยนะ
More B M Ps! Take cover!
So, Griggs, knock 'em out! Go!
โอ้โห มีรถถังด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปอีกด้านหนึ่งดีกว่า
Keep your eyes open for R P Gs! We can use them to take out the armor from long range!
โอเค เขาบอกให้ใช้ อาร์ พี จี นะ แต่เรา แต่เรา แต่เราต้องใช้อีกอย่าง อีกอย่างหนึ่งนะ มันมีดีมากกว่านั้นอีก โอเค ขึ้นไปเนี่ยนะ ขึ้นไปทางนี้ อ่า นี่จรวดเจวลินครับ นี่แน่ เอาไป ปุ้ม <laughs> เละ
Got B M Ps in street. Nice shot.
เนี่ยเอาไป เละ
Good job! Bravo six, this is Strike Team three inserting from the northwest. Repeat, we're moving in from the northwest. Check the targets and confirm. Over.
Copy, Team three. We'll meet you at the north end of the tarmac near the vent shaft. Out.
เดี๋ยวตอนนี้เราต้องบุกเข้าไปในโรงงานแล้วนะ โอ้โห มันจะยิงเพิ่มอีกแล้ว
Team, give us a few seconds to cut through the vents.
อะ โอ้โห
Cutting, stand by.
ตายห่า โอ้โห เฮ้ยมันมีกี่ลูกวะเนี่ย โอ้กัปตันเอาเลย อ่ะ เลื่อย เลื่อย โอ้โห กี่ลูกวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ จะยิงเพิ่มอีกแล้วอะ โอเค เดี๋ยวเราต้องลงไปข้างล่างนี้นะครับ
Squad, hook up!
Team two, going now.
โอเค ไป โรยตัวลงไปนะครับ
Okay, we're in.
อ่ะ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ